สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามีกันที่สถานีรถไฟไชยานะครับเนี่ยเป็นด้านหน้าสถานีก็มีการประดับตกแต่ง น่าจะเป็นในส่วนของเมืองเก่าด้วยนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้ก็อยู่ที่หน้าสถานีนะครับ นี่ต้นไม้ร่มรื่นมากนะครับ ก็เป็นสถานีไชยานะครับ เราไปกันบริเวณด้านหน้าสถานีแล้วก็เข้าไปด้านในสถานีกันนะครับ นี่นะครับ สถานีไชยา สถานีรถไฟไชยา Chaiya Railway Station นะฮะ นี่นะครับ สถานีไชยา มีการประดับตกแต่งสถานีทาสีเป็นสีส้มนะครับ รถจอดเยอะมากนะ จอดแทบทุกขบวนนะครับ ยกเว้นรถสินค้าแล้วก็ขบวน สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเจ็ด ไม่จอดนะครับ เนี่ยเป็นที่สถานีนะครับ นี่ไชยานะครับ บรรยากาศดีนะครับที่สถานีไชยาในวันนี้นะนี่ครับ ถ้าไปฝั่งนี้ก็คือกรุงเทพนะครับ ถ้าทางนี้ก็ลงใต้ไปนะครับ ตรงทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องสมุดรถไฟนะครับ ก็จะเป็นรถต่อยอรถตู้ใหญ่นะครับ ก็นำมาเป็นห้องสมุดให้ประชาชนได้ใช้บริการนะครับ นี่นะครับไชยาโดยสถานีไชยานะครับ ก็เป็นสถานีที่ตั้งอยู่ในอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยเป็นสถานีรถไฟระดับชั้นหนึ่ง ของเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับ ก็เป็นชั้นหนึ่งเทียบเท่ากับสถานีสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ แต่ว่าสถานีไชยาเป็นสถานีระดับอำเภอนะครับ ไม่ได้เป็นสถานีระดับจังหวัดเหมือนสถานีสุราษฎร์ธานี โดยก็จอดแทบทุกขบวนนะครับ ยกเว้นขบวน สามสิบเอ็ด สามสิบสอง และขบวน สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับ ที่ยังไม่จอดที่สถานีไชยา นอกนั้นคือจอดหมดนะครับ ก็เป็นสถานีใหญ่เลยก็ว่าได้นะสถานีนี้ น่าเป็นหมอนคอนกรีตแบบทูบล็อกนะครับ ก็หายากเลยนะครับที่ทางรถไฟใช้หมอนแบบนี้นะครับ นี่เป็นห้องสุขานะครับ บรรยากาศดีนะครับเช้าวันนี้โดย จะว่าไปนะครับในส่วนของอำเภอไชยาก็เป็นอำเภอที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า แต่ก่อนนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของอาณาจักรโบราณที่ มีความสำคัญนะครับในยุคนั้นนั่นคืออาณาจักรศรีวิชัย นะครับ ซึ่งหลายท่านคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมไม่ตั้งเป็นชื่อศรีวิชัยไปนะครับ แต่จริงๆแล้ว คำว่าไชยานี้ก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับ คำว่าศรีวิชัยอยู่นะครับ จริงๆแล้วคำว่าศรีวิชัยนั่นก็คือจะมีการอ่านว่า ศรีวิชัยะ ซึ่งคำว่าชัยะด้านหลังเนี่ยก็ นำมานะครับตั้งเป็นชื่ออำเภอ ก็คืออำเภอไชยานะครับนี่ เป็นป้ายสถานีด้านทิศเหนือนะครับ ด้านหน้าก็ร่มรื่นนะครับเป็นต้นจามจุรีนะครับ ก็เป็นลานโล่งๆ ส่วนตรงนี้เป็นตุ้มถ่วงสาย ลวดนะครับ เราจะถ่วงสายลวดให้ตึงนั่นเองนะครับนี่ ลองย้อนกลับไปทางด้าน ทิศใต้นะครับนี่สถานีไชยา แล้วก็ไปรอรับชมขบวนอื่นๆที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีไชยากันในเช้าวันนี้นะครับ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชเข้าสู่สถานีไชยาในทางที่หนึ่งนะครับ ใช้เป็น จี เอ สี่ห้าสองแปด นะครับขบวนแปดห้าเช้าวันนี้
ที่นี่สถานีไชยาที่นี่สถานีไชยาขบวนโดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีไชยาก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถได้ครบถ้วนถูกต้องด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบห้า รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกรุงเทพสุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ขบวนรถคันนี้เมื่อออกจากสถานีไชยาไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นสถานีถัดไปครับ สถานีไชยาในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารเดินทางมีจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอ
ขบวนรถด่วน แปดสิบห้า ออกจากสถานีไชยา ในชานชาลาทางที่หนึ่งในขณะนี้นะครับ มีรถนอนรุ่นเก่าพ่วงมาหนึ่งคันนะครับ คันสุดท้ายครับรถนอนชั้นที่หนึ่ง รถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า ทำขบวนออกจากสถานีไชยา ในชานชาลาทางที่หนึ่งไปแล้วนะครับ วันนี้มาดีนะครับ แปดสิบห้า ช้าไม่เยอะนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีขบวนที่สองของคลิปนี้ก็มาแล้วนะครับ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ สามสิบเก้า ต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุราษฎร์ธานีทำขบวนเข้าสู่สถานีไชยา ในทางที่หนึ่งนะครับ ขบวน แปดสิบห้า เพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ต้องรอทางขบวน แปดสิบห้า ที่สถานีไชยาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็โอกาสดีนะครับได้ชมขบวน สามสิบเก้า แบบเต็มเต็มตานะครับ วันนี้ขบวน สามสิบเก้า นำมาโดยแดวูหมายเลข สองห้าสามศูนย์ ครับ
ที่นี่สถานีไชยาที่นี่สถานีไชยาขบวนรถสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีไชยาก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถครบถ้วนถูกต้องด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศขบวนที่สามสิบเก้า รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกรุงเทพสุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี
นี่นะครับขบวน สามสิบเก้า จอดอยู่ที่สถานีไชยาในขณะนี้นะครับ โดยต้องจอดรอทางขบวน แปดสิบห้า ที่เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นะครับ วันนี้ก็ใช้เป็นแดวู สองห้าสามศูนย์ สีสันใหม่สวยงามเลยนะครับ ซึ่งรถดีเซลรางแดวูนะครับ มีตั้งแต่ หมายเลข สองห้าสองสี่ จนถึงหมายเลข สองห้าสี่สี่ นะครับ โดยจะเป็นรถในรุ่นแบบมีห้องขับนะครับ ในที่ดังกล่าวที่ว่าไป ส่วนก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นไม่มีห้องขับ จะมีตั้งแต่หมายเลขสองหนึ่งสองหนึ่ง จนถึงสองหนึ่งสองแปดนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้นะครับว่ารุ่นที่มีห้องขับจะขึ้นต้นด้วยหมายเลขสองห้า ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีห้องขับนะครับ จะขึ้นต้นด้วยหมายเลขสองหนึ่ง ซึ่งในคันนี้นะครับที่เป็นคำนำก็คือจะเป็นรุ่นมีห้องขับ หมายเลขสองห้าสามศูนย์นะครับ นะครับก็จอดรอทางรถด่วนแปดสิบห้าที่สถานีไชยาในขณะนี้นะครับ สีสันใหม่สวยงามนะครับ แดวูสองห้าสามศูนย์ จอดรอทางด่วนแปดสิบห้านะครับในขณะนี้ สวยงามนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปรอรับชมตอนออกจากสถานีไชยานะครับสำหรับขบวนสามสิบเก้า
ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณครับ
เรือปล่อยขบวนสามเก้าออกจากไชยาครับ ปิดท้ายด้วยแดวูสองห้าสองเจ็ดครับ ท้ายดีครับท้ายดีขบวนสามเก้า ออกจากสถานีไชยาไปแล้วครับ มาสามคันสั้นๆนะครับขบวนสามเก้า ก็นำมาโดยแดวู สองห้าสามศูนย์นะครับและปิดท้ายด้วยแดวูสองห้าสองเจ็ด ตอนนี้ทำขบวนออกจากไชยาไปแล้วนะครับหลังจากที่ รอทางขบวนรถด่วนที่แปดสิบห้ากรุงเทพนครศรีธรรมราชมาสักครู่หนึ่งนะครับ ออกไปแล้วนะครับโดยพิเศษสามสิบเก้ากรุงเทพสุราษฎร์ธานีครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับหลังขบวนสามเก้าออกไปนะครับ
ขบวนรถสามโปรทราบขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีไชยาในชานชาลาที่หนึ่งต่อไปนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สี่ห้า ขับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีชุมพรจุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ขบวนโดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้กรุณาจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านเราใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งครับ
ครับหลังจากขบวน แปดสิบห้า ขบวน สามสิบเก้า ไปแล้วก็จะมีอีกหนึ่งขบวนที่ตามมานั่นคือขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า ต้นทางจากสถานี ชุมพรไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับจะทำขบวนเข้าสู่สถานีไชยาในลำดับถัดไป แต่ว่านี่นะครับก็สถานีไชยา ตั้งอยู่ระหว่างสถานีเขาพนมแบกกับสถานีท่าฉางนะครับ ถ้าไปทางด้านทิศเหนือเป็นสถานีเขาพนมแบก เก้าจุดสาม หนึ่งเจ็ด กิโลเมตรนะครับ แล้วไปทางด้านทิศใต้จะเป็นท่าสถานีท่าฉาง สิบสามจุด แปดหนึ่งเก้า กิโลเมตรครับ ก็ถือว่าเป็นสถานีมีตอนระยะทางไกลพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ขบวน สี่สี่ห้า ก็ทำขบวนเข้าสู่สถานีไชยานะครับ ซึ่งสถานีไชยาก็ยังใช้เป็น ระบบ สายลวดนะครับเป็นหางปลาใช้บังคับด้วยสายลวด นี่นะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าช่วงเวลาเก้านาฬิกากว่าๆนะครับเกือบสิบนาฬิกาที่สถานีไชยา อันนี้เป็น สายลวดนะครับลอดใต้ราง นี่ครับไชยา เดี๋ยวไปรับชมขบวน สี่สี่ห้า เข้าสู่สถานีไชยากันนะครับ ตอนนี้ขบวน สี่สี่ห้า ก็มาแล้วนะครับ กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีไชยาในทางที่หนึ่งซึ่งขบวน สามเก้า เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่ ต้องจอดรอทางกันเล็กน้อยนะครับ นะครับมาแล้วนะครับขบวน สี่สี่ห้า ใช้เป็นรถจากอัลสตอมครับหมายเลข สี่สองหนึ่งสอง ทำขบวนครับ
ที่นี่สถานีไชยาที่นี่สถานีไชยาขบวนรถสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีไชยาก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยนะครับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สี่ห้า นำส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีชุมพรสุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่
ขบวน สี่สี่ห้า ต้องจอดรอทางขบวน สามสิบเก้า ที่สถานีไชยาเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าขบวน สามสิบเก้า เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จอก็ตอนทางตอนระหว่างสถานีไชยาถึงตอนสถานีท่าฉางก็มีระยะทางถึง สิบสาม กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับต้องจอดรอกันเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ขบวน สี่สี่ห้า ต้องจอด รอทางขบวน สามสิบเก้า นะครับ จะใช้เป็นอัลสตอม สี่สองหนึ่งสอง นะครับ ตอนนี้ขบวน สี่สี่ห้า จอดอยู่ในทางที่หนึ่งนะครับ ยังรอทางขบวน สามสิบเก้า อยู่ต่อไป เดี๋ยวน่าจะได้ใกล้เวลาปล่อยขบวน สี่สี่ห้า แล้วนะครับ ขณะนี้ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีครับ ได้เวลาปล่อยขบวน สี่สี่ห้า ตอนทางจากสถานีชุมพรไปทางชุมทางใหญ่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่ง ออกจากสถานีไชยาแล้วครับ จะใช้เป็นอัลสตอม สี่สองหนึ่งสอง เครื่องเดิมนะครับ เครื่องพลาสติกทำขบวนในเช้าวันนี้ครับ ท้ายดีครับท้ายดีขบวน สี่สี่ห้า ออกจากสถานีไชยาแล้วครับ เนี่ยก็เร่งเครื่องควันดำเลยนะครับ โอ้ สุดยอดจริงๆนะครับ ทางขบวนออกจากสถานีไชยาไปแล้วครับขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ครับ แหมวันนี้ได้รับชมกันถึง สาม ขบวนเลยนะครับ ที่สถานีไชยา ตั้งแต่ขบวน แปดสิบห้า ขบวน สามสิบเก้า และขบวน สี่สี่ห้า เมื่อสักครู่นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไป ที่แอดมินจะได้ลงอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปรอติดตามรับชมกันในคลิปต่อไปนะครับ ว่า จะเป็นสถานีไหนหรือขบวนใดให้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ